สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจันไรอันตรายทั้งมวลจงคลาดแคล้วมลายไปความปรารถนาใดที่ดีงามจงพลันสำเร็จแด่ท่าน และในท้ายที่สุดนี้ขออานุภาพแห่งผลบุญกุศลที่เหล่าพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรที่ท่านนั้นได้มีศรัทธาออกบวชบรรพชา สร้างคุณงามความดีแก่พระศาสนารักษาศีลข้อวัดประพฤติปฏิบัติธรรมประเภทพรหมจรรย์ จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัยอำนวยอวยพรให้คุณโยมต้อยทองดีจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติ ขอสุภาพมงคลจงเกิดมีแก่ท่านอันตรายทั้งหลายอย่าได้มีแก่ท่านขอเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายจงปกปักรักษาคุ้มครองท่านและขอความสวัสดีจงเกิดมีแก่ท่านในทุกกาลเวลาทุกเมื่อเทอญ ตั้งใจกรวดน้ำนะโยมนะตั้งใจจริงๆนะคิดถึงเจ้ากรรมนายเวรคิดถึงหน้าคนที่ท่านเสียชีวิตไปแล้วผู้มีบุญทั้งหลายให้ไปกว้างๆนะมีบุญเกิด ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชัตตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจัง วุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
พี่ต้อยเรียบร้อย Happy Birthday พี่ต้อยนะ Happy Birthday พี่ Happy Birthday ครับ